เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกับบอกเล่าข่าวอโศกจากบ้านราชเมืองเรือ บ้านไม้เมืองหิน บ้านดินเมืองน้ำ บ้านงามเมืองพุทธ บ้านพิสุทธิ์เมืองอมตะกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้หนูก็จะพาท่านผู้ชมไปชมข่าวค่ายสัมมาอริยมรรคครั้งที่ 10 กันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ในวันศุกร์ที่ 7 ถึงวันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคม 2558 นี้ ที่บ้านราชเมืองเรือได้จัดโครงการปฏิบัติธรรม ค่ายสัมมาอริยมรรคครั้งที่ 10 เพื่อชีวิตที่ดีกว่าขึ้น มีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมค่ายทั้งหมด 66 คน เป็นค่ายระยะสั้นๆ แต่ก็เน้นความอบอุ่นคุ้นเคยจากกัลยาณมิตร โดยเฉพาะการพบสมณะสิกขมาศเพื่อปรึกษาปัญหาธรรมะนั้น มีทั้งเช้า กลางวัน และเย็น แถมยังได้มาฟังธรรมะสดๆ จากพ่อครู อีกทั้งทุกเช้าก็จะได้ใส่บาตรกับท่านสมณะสิกขมาศทั้งวันเสาร์และอาทิตย์ เป็นชีวิตที่ slow life แต่ไม่สิ้นไร้คุณค่า กลับเป็นชีวิตที่มีศีล หรือ ศิลาไลฟ์ ที่มีประโยชน์คุณค่า ค่ายนี้ผู้เข้าค่ายได้ไปบำเพ็ญคุณหลายๆงาน เช่น ไปเกี่ยวข้าวที่นาคำยอด ไปช่วยเข็นปุ๋ยที่โรงปุ๋ยพลังชีวิต อีกทั้งยังได้ไปช่วยปลอกกล้วยที่อุทยานบุญนิยมด้วยค่ะ กำลังคนมีมาก และมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน ทำให้งานปอกกล้วยที่มีจำนวนมาก เสร็จอย่างง่ายดายเหมือนปอกกล้วยได้อีกค่ะ วันสุดท้ายของค่ายได้ถ่ายภาพร่วมกับพ่อครูเป็นที่ระลึก มีผู้ให้ชื่อค่ายที่ 10 นี้ว่าค่ายอบอุ่น หลังจากเปิดใจก่อนจากก็นัดพบค่ายที่ 11 ต่อไป ที่จะจัดในวันที่ 17 ถึง 19 มิถุนายนนี้ หลังงานอโศกล้ำลึก ใครสนใจเข้าค่าย ติดต่อที่อุทยานบุญนิยม หรือสิกขมาศตรงธรรม เบอร์โทรศัพท์ 091 506 3130 หรือคุณชยาดา เบอร์โทรศัพท์ 087 443 7865 ค่ะ ต่อไปเป็นข่าวนักศึกษาม.ราชภัฏจากมหาสารคาม มาอบรมที่บ้านลาดค่ะ
ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 พฤษภาคม 2559 คณะอาจารย์และนักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เดินทางมาเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ในโครงการ พัฒนาอาจารย์ในสาขา และการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักศึกษา มีคณะอาจารย์จำนวน 5 คน นักศึกษาจำนวน 36 คน ใช้ชีวิตปฏิบัติธรรม สัมมาอริยมรรค ตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ที่หมู่บ้านราชธานีอโศก กิจกรรมของค่ายเป็นไปตามวิถีชีวิตของชาวบ้านราช แต่ลดความเข้มข้นลงตามอินทรีย์พละ เช่น ตื่นแต่เช้ามาพบสมณะ มีการทำงานในฐานงานทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่าย มีทั้งฐานงาน3อาชีพกู้ชาติ และฐานแปรรูปวิสาหกิจชุมชนต่างๆ และช่วงภาคค่ำก็มีรายการสัมภาษณ์ปฏิบัติกรในรายการ สุขใดที่ใจใฝ่หา รายการเสร็จสิ้น เวลาประมาณ 20 นาฬิกา ในวันสุดท้ายของค่าย มีการทำบุญตักบาตรที่บริเวณหน้าเฮือน00 วันนี้ได้ไปศึกษาดูงานเรื่องพาณิชย์บุญนิยม ที่อุทยานบุญนิยม ได้ไปชิมน้ำผักปั่น และอาหารมังสวิรัติหลากหลายเมนู และบำเพ็ญประโยชน์ช่วยงานที่อุทยานบุญนิยม ในเวลา 15 นาฬิกา พิธีกล่าวเปิดใจ ฟังพรก่อนจาก จากท่านสมณะ ท่านสิกขมาศ และทำพิธีอำลา บรรยากาศเต็มไปด้วยความซาบซึ้งประทับใจ เสร็จพิธีรับประทานอาหารเย็นก่อนขึ้นรถบัส ซึ่งมารับในเวลา 17:30 น.
ต่อไปเป็นข่าวเก็บเกี่ยวข้าว นวดข้าว ฤดูแรกที่นาคำยอดค่ะ
อยู่มานมนานฉันอยู่มานมนานฉันคิดและขับขาน
เช้าวันจันทร์ที่ 9 พฤษภาคม
ตำนานคน
2559 เป็นวันสำคัญ วันพืชมงคล ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดของทุกฐานงานนิสิตวิชารามนาวาบุญนิยมและชาวชุมชนแล้ว ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้ตอบแทนคุณของแผ่นดิน คุณของต้นไม้ คุณของข้าว ด้วยการลงนามาช่วยกันย่ำโคลน คุกดิน เก็บรวงข้าวที่นาคำยอดอีกครั้ง ซึ่งเป็นข้าวเหนียวพันธุ์หอมหนองคายไร้สารพิษ ที่ทดลองมาปลูกบนพื้นนาที่ถมใหม่เป็นครั้งแรก ฤดูกาลแรก วันนี้เป็นวันพืชมงคล หลายท่านเป็นญาติธรรมที่ไม่เคยลงท้องทุ่ง หลายท่านเป็นครูบาอาจารย์ในตัวเมืองอุบลราชธานี ที่อยู่ในช่วงวันหยุดราชการ หลายท่านมีจิตวิญญาณชาวนา ต่างเห็นความสำคัญในการลงท้องทุ่งในวันพืชที่เป็นมงคล คือข้าวในวันนี้ หลังจากเก็บรวงข้าวแล้ว ก็ปั่นจักรยานไปด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แจ่มใส เบิกบาน เพื่อไปช่วยกันขนข้าวเข้าไปในเครื่องนวดข้าว เพื่อแยกฟางออกจากเมล็ด ทีมกสิกรรมเลือกที่นวดข้าว ใกล้กับแปลงกสิกรรมไร้สารพิษ เพื่อที่จะได้ฟางไว้ใช้ในแปลงปลูกผักที่อยู่ใกล้ๆกัน
กระบวนการของบนบนะคะทุกวันจันทร์เราก็จะมีการโฮมแหง ช่วยกิจกรรมของชุมชนอะไรเป็นงานเร่งด่วนนะคะเราก็จะช่วยกันวันนี้ข้าวเรานะคะที่ปลูกที่นาคำยอดก็เป็นกระบวนการที่หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวพวกเราก็คิดว่ามันน่าจะสีให้มันเรียบร้อยสีออกจากรวงนะคะก็มีการประสานงาน กับอาน้อยร้อยล่าซึ่งเป็นเจ้าของ นานี่นะคะ เราให้ความสำคัญในเรื่องข้าวมากนะคะเพราะว่าพ่อครูบอกว่าข้าวไม่ใช่สินค้าแต่เป็นอาหารที่ต้องแบ่งปันกันรับประทานก็เห็นว่าตรงนี้เราจะขับเคลื่อนไปเรื่อยๆในงานสำคัญของชุมชนในงานสำคัญที่ส่วนกลางเห็นว่า เราควรที่จะทำเร่งด้วยช่วยกัน
ข่าวต่อไปเราไปชมชุมชนชาวเรือที่บ้านลาดกันเลยค่ะ
เมื่อวันพุธที่ 11 พฤษภาคม 2559 ท่านสมณะพอแล้วสมาหิโต และทีมงานคานเรือ ได้นำเรือเอี้ยมจุ๊นใหญ่4 ลำจากลานเบิงฟ้า ไปไว้ที่ริมแม่น้ำมูล บริเวณใกล้กับที่ดินจัดสรรใหม่เฟส 1 เพื่อเป็นชุมชนชาวเรือ ริมแม่น้ำ เป็นแนวความคิดที่ต้องการให้เกิดชุมชนชาวเรือริมน้ำ มีวิถีชีวิตอยู่กับน้ำ ขึ้นที่ราชธานีอโศก ดังคำกล่าวที่ว่า บ้านราชเมืองเรือ บ้านไม้เมืองหิน บ้านดินเมืองน้ำ บ้านงามเมืองพุทธ บ้านพิสุทธิ์เมืองอมตะ โดยมีปู่เฒ่าแก่งธรรม และญาติธรรมชายอีก 8 ท่าน มาร่วมกระบวนการสร้างชุมชนเมืองเรือในครั้งแรกนี้
คือจริงๆถ้าหากจะให้ราชธานีอโศกของเราเนี่ยสมบูรณ์เนี่ย นะให้สมกับเป็นบ้านลาดเมืองเรือจริงๆเนี่ยนะนั่นหมายถึงว่าจะต้องมีกลุ่มบุคคลที่อยู่เรือเป็นวิถีชีวิตจริงๆซึ่งทางลุงเองก็ มีเหตุปัจจัยพอสมควรก็เลยได้ตกลงกันกับสมาชิกนะฮะแล้วก็อยู่เรือกันจริงๆเราได้ทดลองอยู่เรือมาเป็นเดือนเดือนกว่าแล้วนะฮะ ที่เรามีเรือสองลำที่จอดอยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำมูลของชุมชนเรานะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยเรา ลากเรือมาอีก4ลำ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีสมาชิก ด้วยกันประมาณ8ท่านนะฮะประมาณ8ท่าน ซึ่งเราก็จะแบ่งกันนะฮะส่วนหนึ่งก็จะมาอยู่ ที่เรือ4ลำ ทีนี้ในเรื่องของ วิถีชีวิตของ ชาวเรือเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะฮะเป็นผู้สูงอายุ ตอนเช้าเนี่ยเราได้ตกลงกันเนี่ยเราจะมาทำกสิกรรมนะฮะช่วงเช้าเนี่ยทำกสิกรรม พอช่วงสายหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วกลางวันเนี่ยเราก็จะจักสานกันซึ่งตอนนี้เรามีเข่งนะฮะเรามีไม้กวาดเนี่ยเป็นเรื่องที่เราได้สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วก็ออกจำหน่ายแล้วแต่ขณะนี้นะฮะ และนอกจากนี้เนี่ยปู่คิดว่าวิถีชีวิตของชาวเรือที่มีกิจกรรมต่างๆตามที่ปู่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้เนี่ยจะทำให้คนเหล่านี้แหละอายุยืน
สำหรับวันนี้บอกเล่าข่าวอโศกจากบ้านราชก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันสัปดาห์หน้าค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ